สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่เล็กๆของ Soulbloom ที่ที่เราได้วางโลกลงชั่วครู่ แล้วกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยนค่ะ วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลายคนกำลังต้องการ นั่นคือการวางใจ หลายครั้งเราไม่ได้เหนื่อยเพราะเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เราเหนื่อยเพราะความคิดในใจเราเอง ที่พยายามคาดเดา ควบคุม และคาดหวังทุกอย่างให้เป็นไปตามใจ แต่ความจริงคือ ชีวิตไม่เคยเดินตามแผนของเราแบบ100%และมันไม่จำเป็นต้องเดินตามด้วย การวางใจไม่ได้หมายความว่าให้หยุดพยายาม ไม่ใช่การปล่อยตัว และไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมรับว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว และสิ่งที่เหลือ ให้โลก ให้เวลา และให้จังหวะของชีวิตดูแลต่อ บางครั้ง การวางลงไม่ใช่เพราะเราไม่สู้ แต่เพราะเราเลือกที่จะไม่ฝืนหัวใจตัวเองเกินไป ลองค่อยๆหายใจเข้า แล้วปล่อยออกช้าๆ แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้มันโอเคแล้วนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกังวลมากกว่านี้แล้ว เมื่อใจเริ่มผ่อน เราจะมองเห็นความจริงชัดขึ้น ความกลัวจะเบาลง ความเครียดจะลดลง และคำตอบหลายอย่างจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นเอง โดยที่เราไม่ต้องวิ่งตามมันเลย เพราะบางทีสิ่งที่เราคิดว่าต้องควบคุม อาจเป็นสิ่งที่แค่ต้องไว้วางใจ ชีวิตมีจังหวะของมันเสมอ บางเรื่องต้องรอ บางเรื่องต้องค่อยๆ เติบโต และบางเรื่องจะเข้ามาเมื่อใจเราพร้อมจะรับจริงๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ใจคุณเบาขึ้นนิดนึง ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณปล่อยบางเรื่องที่หนักเกินไป และวางใจให้ตัวเองได้พักอย่างแท้จริง แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ